ขั้นตอนการเตรียมยางทดสอบ หน้าจอจะถามประเภทยางที่ใช้ กด Yes สำหรับยางชนิด ห้าสิบห้า หรือ Same และกด No สำหรับ เก้าสิบหก ทำการกดลงที่ยางสไลด์ ดึงสลักลวดออก นำชิ้นยางสไลด์เก่าออก ทำการเปลี่ยนยางสไลด์ทดสอบใหม่เข้าแทน ทำการกดชิ้นยางสไลด์และใส่ลวดล็อกเข้าในรูหน้าจอจะสอบถามว่าเตรียมยางสไลด์ล่วงหน้าหรือยัง ถ้าเราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่ม Yes ยางที่จะทำการทดสอบต้องมีระยะตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตร ทำความสะอาดยางไม่ให้มีเศษฝุ่น หรือสิ่งสกปรกติดอยู่ ก่อนแกว่งยางทดสอบให้ทำการตั้งระยะแกว่งด้วยแผ่นวัดระยะทุกครั้งทำการทดสอบยางทดสอบด้วยกระดาษทรายเบอร์ สี่ร้อย ทำการทดสอบอย่างน้อย สาม ครั้ง ทำการเช็ดยางทดสอบด้วยกระดาษชำระเพื่อทำความสะอาดยางทดสอบ จากนั้นนำกระดาษทรายเบอร์ สี่ร้อย ออกและทำการเปลี่ยนเป็นแผ่นฟิล์มสีเขียว ก่อนแกว่งยางทดสอบให้ทำการตั้งระยะแกว่งด้วยแผ่นวัดระยะทุกครั้ง ฉีดน้ำใส่แผ่นฟิล์มสีเขียว ทำการทดสอบเป็นจำนวน ยี่สิบ ครั้ง หน้าจอจะแสดงว่าเครื่องพร้อมที่จะทำการ Verify